สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มารับชมในส่วนของรถ2คันนี้เลยนะคะ เป็น Honda City 1.5V และ 1.5S นะคะ บอกเลยว่านะคะทั้ง 2 คันเป็นรถปีเดียวกันนะคะ ปี 2016 เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูความแตกต่างกันทั้ง 2 คันเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มที่คันแรกเลยคันนี้ลูกค้าค่ะ Honda City 1.5V ปี 2016 นะคะ จดทะเบียนในปี 2559 นะคะ ราคาเพียง 329,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ราคาเพียง 329,000 บาทเท่านั้น เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เลขไมล์เพียง 111,630 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดก็จะตกอยู่ที่เดือนละ 5,000 กว่าบาท ผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้รถสวยเกรด A ไปแน่นอนนะคะ แล้วเครื่องยนต์ 1,500 ด้วย มาในส่วนของสีเทาเงินเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสีเทาเงินนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ เปียกฝนก็ดูไม่เปื้อนนะจ๊ะ แดดออกฝนตกนะคะ ได้หมดเลย ดูใหม่ตลอดนะจ๊ะ มาดูที่กระจังด้านหน้าเลยลูกค้า กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวโลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางเลย คาดด้วยโครเมียมอันใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าดวงไฟนะคะ คราบเหลืองมีเล็กน้อยนะคะ แต่รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ สวยแบบนี้เลย รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่ซื้อเข้ามานะคะจำหน่ายแต่รถเกรด A ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ยางปีใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ เป็นยางปี 24 เลย มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของด้านข้างมีไฟเลี้ยวทับทิมมาให้ด้านข้างนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย และก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ ฟิล์มเราติดให้ใหม่เลย ในส่วนของมือจับประตูนะคะ เป็นระบบ smart keyless เลยลูกค้า แล้วเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ City 1.5 V นะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ ไม่หนาเกินไม่ลึกเกินไม่บางเกิน เป็นของเดิมๆจากโรงงานนะคะ รับประกันว่าไม่ชนมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเอาช่างมาดูได้เลยนะคะ ในส่วนของขอบประตูนะคะ เป็นสีดำตัดกับผ้านะคะ ผ้าสีครีม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ รับประกันเลยลูกค้านะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้ ภายในมาพร้อมเบาะผ้าสีครีมนะคะ สวยๆแบบนี้ตะเข็บไม่ขาดนะคะรอยหลุดลุ่ยไม่มี นะคะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะมาพร้อมสีดำตัดกับสีบอลนะคะสวยๆแบบนี้เครื่องเล่นต่างๆเป็นระบบมันนวลเลยใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะในส่วนของช่องใส่สัมภาระกว้างขวางนะคะคู่มือมีมาให้นะคะคู่มือครบนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะต่อไปเราไปดูในส่วนของ ด้านหลังกันบ้าง นะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังอ่ะอันนี้ขอบยางเดี๋ยวมาใส่ให้เขาใหม่นะคะ หลุดเลย อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างกระจกแท้ทุกบานเลยนะคะลูกค้า คันนี้ ปุ่มล็อกเด็กมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะภายในมาพร้อมเบาะผ้าสีครีม สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ ฝ้าเพดานของเขานะคะรอยรารอยเจิมไม่มีสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าข้างหลังนะคะดีไซน์มาได้ดูสวยงามนะคะ Honda City สภาพสมบูรณ์แบบนะคะดวงไฟต่างๆนะคะดวงโตๆมองเห็นได้ง่าย แล้วผ่อน <coughs> แค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าดวงไฟโตๆแบบนี้เลยรอยแตกร้าวก็ไม่มีนะจ๊ะ รถสวยๆแบบนี้เลย อ่ะต่อไปนะคะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ภายในนะคะปุ่มล็อกเด็กมีมาให้ทั้งสองฝั่ง ภายในมาพร้อมเบาะหนังสีครีม สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ภายในกว้างขวางนะคะลูกค้านั่งได้หลายคน นะคะเดินทางไกลก็สะดวกสบาย นะคะรถสวยรถเดิมรถดี <coughs> มือจับ <coughs> เป็นระบบ smart keyless นะคะ <coughs> ในส่วนของด้านในนะคะ <coughs> มาพร้อมพวงมาลัย power นะคะหน้าจอนะคะจะเป็นสีฟ้าอันนี้ นะคะตกแต่งมาดูสวยงามนะคะเครื่องเล่นต่างๆก็ยังใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายนะคะลูกค้า <coughs> ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังและห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับคันนี้ ห้องเครื่องด้านหลัง นะคะให้ดูตั้งแต่เม็ด <coughs> หัวน็อตเดิมๆนะคะ <coughs> ต้องขอไปเสียงไอด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ กว้างขวางนะคะภายในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบชุดนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบชุด ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงต่างๆนะคะ ภายในกว้างขวางสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ อ่ะต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า อ่ะอันนี้เป็นภายในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆนะจ๊ะ บอกเลยว่ารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ จุดแต้มสีหัวน็อตเดิมๆคานหน้าตรงๆแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เป็นแบบระบายความร้อนในตัวนะคะ เครื่องหมายมอกต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ ย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะ Honda City 1.5V ปี 2016 นะคะ 329,000 บาทเท่านั้น 329,000 บาทนะคะ <coughs> ต่อมานะจ๊ะ มาดูที่คันสีขาวกันบ้าง คันนี้ลูกค้าค่ะ Honda City 1.5S คันนี้เป็นตัว S นะคะ จดทะเบียนในปี 2559 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถปี 2016 เลขไมล์ 124,216 กิโล เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ มาพร้อมสวยๆ แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 319,000 บาท 319,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ กระจังด้านหน้ามาพร้อมกระจังด้านหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ดวงไฟรอยแตกร้าวไม่มีนะคะ ลูกค้า รับประกันว่าไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เปลี่ยนโครงสร้างไม่ติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของยางได้ยางปีใหม่ทั้ง4เส้น มาพร้อมล้อแม็กแต่งนะคะ เป็นยางของแม็กซีดอย่างดีเลย คันนี้ลูกค้าได้ล้อแม็กแต่งนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวทับทิมมาให้ด้านข้าง กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้สีขาว คันนี้ตรวจรถโดนใจมาให้แล้วด้วยนะคะ มีลิงก์เว็บไซต์รถโดนใจ ลูกค้าสามารถเอาโทรศัพท์สแกนได้เลย 274 รายการนะคะ ตรวจมาให้แล้วจากบริษัททิเชอร์ ประเทศเยอรมนีนะคะ ตรวจทั้งคันเลย 274 รายการให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคะ ต่อมานะจ๊ะมาดูในส่วนของมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกแท้ทุกบานติดฟิล์มให้ใหม่แล้วด้วย ในส่วนของภายในนะคะ มาพร้อมนี่เลยตั้งแต่ขอบประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันผ้าสีครีมนะคะ ตัดกับสีดำภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะจ๊ะ ภายในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์ สวยๆแบบนี้นะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ก็เป็นระบบมันนวลกันเลย นะคะ ช่องใส่สัมภาระนะคะ ก็กว้างขวาง ในส่วนของเบาะนะคะตะเข็บไม่ขาดเช่นเดียวกันนะคะเบาะหนาแต่งตึงภายในสวยเหมือนกันเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเหมือนกันนะคะลูกค้า นะคะแผ่นเพจต่างๆนะคะก็ยังอยู่ครบ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะขออภัย ปุ่มล็อกเด็กมีมาให้ทั้งสองฝั่ง นะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยภายในกว้างขวางมากนะคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้เช่นเดียวกัน นะคะฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มี นะคะสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าต่อไปมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะคันนี้ บอกเลยว่าด้านหลังนะคะสภาพสวยๆแบบนี้ดวงไฟรอยแตกร้าวไม่มีนะคะดวงโตๆแล้วมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังให้ถึง2ตำแหน่งเลยลูกค้าค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันเลย นะคะต่อไปไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน นะคะสำหรับคันนี้ ฝั่งฝามือฝั่งคนขับนะคะน็อตเดิมๆนะคะปุ่มล็อกเด็กมีมาให้ สภาพสวยๆแบบนี้เลยติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวก็ได้ที่เบอร์ 090-324-7586 090-324-7586 เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะเบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลย ต่อไปไปดูในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะภายในมาพร้อมระบบไฟฟ้า นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเมื่อกี้ตัว V ลืมให้ดูไปตัว V เมื่อกี้เป็นระบบปุ่ม push start นะคะแต่คันนี้เป็นตัว S เป็นระบบใช้กุญแจเสียบนะคะได้พวงมาลัย power เช่นเดียวกันในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆนะคะก็เป็นระบบ manual เหมือนกันเลยนะคะใช้งานได้ง่ายใช้งานได้สะดวกสบายทุกอย่างเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ทุกจุดนะคะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน นะคะเบาะนะคะสภาพคือแต่งตึง สวยสะอาดสะอ้านนะคะฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมก็ไม่มี คันนี้หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังและห้องเครื่องกันนะคะลูกค้า ต่อไปนะจ๊ะ มาต่อกันนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระ ด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะในส่วนของอุป ภายในกว้างขวางมากนะคะ บอกเลยว่าสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบชุดนะคะ แม่แรงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อสแปร์ก็มีมาให้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ รับประกันว่าไม่ชนมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะคะ แล้วมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง2ตำแหน่งด้วยนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ <coughs> ซิลิโคนเดิมๆนะคะ ไม่ชนมาแน่นอน ถ้ากดลงไปไม่เป็นรอยเล็บแสดงว่าเปลี่ยนมาแน่นอน แต่อันนี้กดลงไปเป็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าดูรถมือสองลูกค้าต้องดูหัวน็อต ต้องดูซิลิโคนเม็ดอาร์ตนะคะ แล้วก็ห้องเครื่อง นะคะ หัวน็อตต้องเป็นหัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับมานะคะ ไม่มีรอยไขมานะคะซิลิโคนต้องกดลงไปแล้วเป็นรอยเล็บนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ ต้องเรียงสวยๆนะคะ ไม่หนาเกินไม่ลึกเกินไม่บางเกินนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าห้องเครื่องของเรานะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้เราไม่ซื้อเข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วมีวารันตีหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีวารันตีหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วย รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้กับคุณลูกค้านะคะ เมื่อกี้เปิดไม่ออกนะคะอ่ะเปิดใหม่ ห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้ดูกัน ห้องเครื่องสวยกริ้งนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ จุดแต้มสียังอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบนะคะ คานหน้าตรงๆแบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ แบบระบายความร้อนในตัว เครื่องหมายมกยังอยู่ครบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะ Honda City 1.5S นะคะ ปี 2016 319,000 บาทนะคะ 319,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเทาเงินนะคะ Honda City 1.5V สีเทาเงินจะเป็นตัว V 329,000 บาทต่างแค่หมื่นเดียวนะคะ ชอบสีขาวจัดสีขาวได้เลย สีขาวได้ล้อแม็กแต่งนะคะ ในส่วนของสีเทาเงินได้ปุ่ม push start นะคะ มือจับ smart keyless นะคะ แล้วเดือนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มาให้ลูกค้ามากมาย จองแค่ 999 บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วย 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79%นะครับ บอกเลยว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งหรือ 20,000 กิโลนะคะ และเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ลูกค้ามีบัตร Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ถ้ารถไม่สวยจริงไม่ดีจริง ไม่ให้บัตรตัวนี้ไปแน่นอนนะคะ ใครที่ดูไลฟ์ ดูคลิปน้องเปรี้ยวมาซื้อรถน้องเปรี้ยวแคปหน้าจอมาทักหาน้องเปรี้ยวพี่รับส่วนลดไปอีก 5,000 บาทนะคะ ซื้อขายกันทั่วประเทศไทยแล้วจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย น้องเปรี้ยวมีทั้งหมด 4 สาขาเลย สาขาสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครมีนบุรีหนองจอกนะคะโซนภาคอีสานโนนดินแดงบุรีรัมย์นะคะ และก็สุราษฎร์ธานี 2 สาขา สาขาในเมืองสุราษฎร์และสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากลูกค้าสนใจรถนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลย ที่เบอร์ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ